นะครับ ตื่นเช้านี้เราก็มาวิ่งกันเหมือนเดิม ลองเดาดูอีกแล้วนะครับว่าวันนี้นะผมมาวิ่งกันอยู่ที่ไหน และเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปวิ่งกันนะครับ ตื่นเช้ามาก็วิ่งนะครับ ออกกำลังกาย ได้เห็นวิถีชีวิตธรรมชาติ เห็นไหมครับ ได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นมุมมองเยอะแยะ
จากทางเดิน ไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เพื่อภารกิจ ลมหายใจติดกับใจที่ไม่หวั่นไหว ก้าวเล็กไม่เล็กที่พาไปทุกที่ไป จเรตำรวจยืนหยัดอยู่ทุกวันไป เสื้อเปียกเหงื่อแต่ใจยังนิ่ง เสียงเท้ากระทบเป็นจังหวะจริง พื้นที่ไหนเราพร้อมเข้าไปถึง ใจไม่เคยพังเพราะรู้เป้าหมายจริง